สวัสดีค่ะเหล่าสมาชิกของ JoinAndCoin รวมถึงคุณผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้เจอกับส้มค่ะเอาละค่ะ วันนี้มีเคล็ดลับมาฝากอีกแล้วค่ะ เพราะว่าคุณผู้ชมหลายท่านถามมาเยอะเหมือนกัน มีผลิตภัณฑ์ไหมที่ช่วยทำให้พื้นมันสะอาดมากยิ่งขึ้น แน่นอนมีค่ะ เราอยู่กับ Joy Wash นะคะ นี่เป็นน้ำยาถูพื้นค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่มีกลิ่นของกลิ่น Vita Floor ค่ะ แล้วก็ถุงเนี่ยจะเป็นสีแดงอมชมพูนะ ทีนี้เนี่ยนะคะ น้ำยาถูพื้นในสูตรนี้ของ Joy Wash เนี่ยมีประสิทธิภาพอย่างไรบ้าง เขาบอกเลยว่าเขาสามารถเช็ดพื้นได้โดยไม่ต้องใช้น้ำในการล้างออกคือมันไม่ยุ่งยาก สอง ก็คือช่วยทำให้พื้นเนี่ยมันเงางามและมีกลิ่นหอมสดชื่นด้วย สาม แห้งเร็วไม่เหนอะหนะค่ะ ต่อมาไม่ทิ้งรอยเท้าให้กวนใจและฆ่าเชื้อโรคได้ด้วย โอ้โห ฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนก็ถามอีกว่าเอาอย่างบ้านคุณพี่ก็จะเป็นพื้นปาเก้เป็นพื้นกระเบื้อง เป็นพื้นไม้ เป็นพื้นแบบเป็นกระเบื้องโมเสสอะไรเงี้ย ทีนี้ว่าใช้ได้ไหมบอกเลยก็เหมาะกับพื้นผิวทั่วไปค่ะ อย่างเช่นทั้งหินอ่อน หินแกรนิตนะคะ ปาเก้ พื้นไม้ เซรามิก หินขัดนะคะ กระเบื้องโมเสส แล้วก็กระเบื้องยางได้หมดเลยค่ะ ไม่เป็นอันตรายต่อพื้นผิวนะ แต่ทีนี้เราต้องพูดกันนิดนึงว่าวิธีในการใช้เนี่ยเขาใช้ได้สามแบบ อย่างบ้านใครที่พื้นแบบไม่ได้สกปรกมากก็คือทำความสะอาดแบบทั่วไปค่ะเท Joy Wash ของเรานะคะคุณผู้ชมเทเลย สองฝาผสมกับน้ำประมาณ ห้า ลิตร ผสมให้เข้ากัน แล้วก็เอาผ้าหรือว่าไม้ม็อบจุ่มลงไป แล้วก็ไปทำความสะอาดบริเวณที่คุณต้องการ อันนี้หมายถึงทั่วไปนะ แล้วก็ล้างออกค่ะ หรือว่าถ้ารู้สึกว่าบริเวณนั้นเนี่ยมันมีคราบที่ฝังลึกหมายถึงพื้นที่แบบโอ้ มีอะไรไม่รู้ว่าดำๆติดเต็มไปหมดเลยค่ะ ก็สามารถทำความสะอาดคราบที่ฝังลึกได้ด้วยสูตรนี้นะคะ Vita Floor เนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็คือยังไงใช้นะคะ Joy Wash หนึ่งฝา ผสมกับน้ำคุณผู้ชมอีกสามฝา แล้วผสมให้เข้ากัน แล้วก็ใช้ผ้าหรือว่าม็อบค่ะทำความสะอาดเหมือนเดิมเลย แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาด แต่ทีนี้ว่าสูตรนี้เขาก็สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ด้วยนะจ๊ะ ฉะนั้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชมครบเลยแต่เราต้องทำความสะอาดก่อนนะ คราบออกไปแล้วสิ่งสกปรกออกไปแล้วมาทำความสะอาดเชื้อโรคกันนะคะฆ่าเชื้อโรคเลยค่ะ ต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่ เท Joy Wash ค่ะหนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็น้ำอีกหนึ่งส่วนหรือกะเอาก็ได้ให้มันปริมาณเท่ากัน ผสมให้เข้ากันเสร็จปุ๊บค่ะคุณผู้ชมเอาไปเช็ด หรือเอาไปราด แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาที ด้วยประสิทธิภาพนะคะ ของ Joy Wash ค่ะที่เป็นน้ำยาถูพื้นในสูตรนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเขาช่วยทำให้คราบต่างๆ สิ่งสกปรกต่างๆ หรือแม้แต่เชื้อโรคต่างๆ มันจะหายไปเหมือนคุณได้พื้นใหม่กลับมา แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดเพียงแค่นี้วิธีการง่ายๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกก่อนนะเพราะว่าหลายคนก็ไป เจ ซี Shop มาแล้วก็เห็นเพราะเขามีสองขนาดเนาะอย่างขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นขนาดของนี่ค่ะอยู่ทางด้านหลังเลยขอดูนิดนึง แปดร้อย มิลลิลิตร นี่เป็นชนิดเติมนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าบ้านใครเป็นบ้านหลังใหญ่หน่อยมีบริเวณพื้นที่มากนิดนึงก็ซื้อเป็นแบบแกลลอนก็ได้อันนี้ก็คุ้มแนะนำเหมือนกันก็ปริมาณ ห้าพัน มิลลิลิตร มีสองขนาดจำไว้ค่ะ แปดร้อย มิลลิลิตร ชนิดเติมแล้วก็ ห้าพัน มิลลิลิตร แบบแกลลอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าตอนนี้น้ำยาถูพื้นกำลังหมดพอดีอยากทำให้ พื้นของคุณว่าจะเป็นพื้นอะไรก็แล้วแต่มันดูใหม่โดยเราไม่ต้องไปเสียตังค์ปูใหม่แต่วันนี้เรามีตัวช่วยอย่าง Joy Wash น้ำยาถูพื้นในสูตรของ Vita Floor ที่เป็นถุงสีแดงอมชมพูแบบนี้ตรงไปเลยค่ะ เจ ซี Shop ทุกสาขาทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้านมีจำหน่ายหรือว่าซื้ออีกหนึ่งช่องทางง่ายๆอย่าลืมกดดาวน์โหลดก่อนแอปพลิเคชัน เจ ซี เอ็ม Commerce นะคะรับรองว่าถูกอกถูกใจคุณพ่อบ้านแม่บ้านที่รักในการทำความสะอาดค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ